สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Mazda สามวันนี้นะครับวันนี้ผมมีเป็นตัวไดอะแกรมมาประกอบนะครับในระบบ system นะครับของเจ้าตัว Mazda สามวันนี้นะครับสิ่งที่เราได้ทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Mazda สามวันนี้ครับหนึ่งนะครับตัว front ตัวนี้นะครับเราใช้ front เดิม สิ่งที่เราได้ทำการติดตั้งเข้าไปนะครับหนึ่งนะครับเราได้ทำการติดตั้งตัวลำโพงนะครับแยกชิ้นนะครับชุดหน้าหนึ่งชุด นะครับลำโพง coax นะครับชุดหลังหนึ่งชุด พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front นะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับและนอกจากนั้นครับเราก็ยังได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ นะครับในรถ Mazda สามคันนี้นะครับแล้วเราไปดูนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับติดตั้งแบบไหนให้ได้มิติและวิธีเสียงที่ดีนะครับเรามาดูครับอันดับแรกนะครับก่อนที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับเราก็ได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพื่อเป็นการลดค่า reflection ก็คือการสะท้อน หลังจากที่เราทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรายังได้ทำการนะครับออกแบบดีไซน์เจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่เพื่อให้เหมาะสมกับรถ Mazda สาม โดยเฉพาะนะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างเจ้าตัวลำโพง MidRange ซึ่งมีไซส์ขนาด สาม นิ้ว พร้อมกับนำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงยนต์นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงนะครับในรถ Mazda สามคันนี้นะครับเรามาดูนะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงชุดใหม่เข้าไปนะครับเราก็ต้องมาทำโครงสร้างและพื้นฐานนะครับให้มีความแข็งแรงนะครับโดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp วันนี้เราได้เลือกใช้แผ่น damp นะครับซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อ Caribass นะครับมาทำการติดตั้งเห็นไหมครับซึ่งจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงน้ำหนักเบาเห็นไหมครับเวลา damp ปุ๊บมันจะยึดเกาะตาม body รถนะครับจะขึ้นลายตัว body เราเห็นนะครับนั่นแสดงว่าตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรายังได้ทำการนะครับออกแบบเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่เพื่อมารองรับโครงสร้างเจ้าตัวลำโพงนะครับซึ่งเป็นลำโพง coax นะครับมีไซส์ขนาด สาม นิ้ว นะครับสำหรับรถ Mazda สามคันนี้นะครับนะครับมีการดีไซน์เจ้าตัว spacer ใหม่พร้อมกับนำเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบ นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการประกอบเข้าไปและเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับ หลังจากที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราได้นำนะครับนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับในรถนะครับหลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อนะครับก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับได้เจาะจงเลือกใช้ sub นะครับของยี่ห้อ Caribass นะครับรุ่น เอส คิว ห้าร้อย นะครับซึ่งให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับวันนี้เราได้ทำการติดตั้งในรถ Mazda สาม วันนี้นะครับเรามาดูนะครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับพื้นที่ใช้สอยครับเราก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับตัวแผ่นปูพื้นนะครับก็เรียบเหมือนเดิมนะครับไม่นูนขึ้นมาเลยนะครับแล้วเรามาดูนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับ นะครับเห็นไหมฮะก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับเราก็ได้นะครับนำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้ามาติดตั้งในระบบนะครับเพื่อมารองรับการทำงานของเจ้า sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับวันนี้เพื่อนสมาชิกนะครับเจาะจงเลือกใช้ sub นะครับของยี่ห้อ Caribass นะครับรุ่น เอส คิว ห้าร้อย นะครับตัวนี้นะครับให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลนะครับมีความพอดีและเห็นไหมครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งเสร็จแล้วครับตัว sub นะครับมันจะเรียบนะครับไปกับเจ้าตัวยางอะไหล่นะครับเวลาเราปิดปุ๊บเนี่ยครับพื้นมันก็จะเรียบเหมือนเดิมนะครับนี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่ในรถ Mazda สามคันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบนะครับพลังเบสที่มันนุ่มนวลและหนักแน่นนะครับเดี๋ยวไปทำการทดสอบฟังดูนะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์ ซึ่งมีความสำคัญมากนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับก่อนที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวชุดแผงฟิวส์นะครับเราจะเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับเพื่อง่ายต่อการ service อุปกรณ์ต่างๆนะครับหลังจากที่เราได้ตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับเห็นไหมครับเรามีการนำแผ่นโลหะนะครับทำการพับขึ้นรูปนะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างในตัวชุดแผงฟิวส์เห็นไหมครับเวลายึดปุ๊บจะแข็งแรงแน่นหนานะครับเวลารถมีการเคลื่อนตัวนะครับและนอกจากนั้นครับดูมาตรฐานในการวายสายของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งตัวชุดแผงฟิวส์ในรถ Mazda สามคันนี้นะครับ
หลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับ ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Mazda สาม คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมมีเป็นตัวไดแกรมนะครับมาประกอบนะครับก่อนที่เราทำการทดสอบฟังนะครับสำหรับวันนี้ครับสิ่งที่เราได้ทำการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Mazda สาม คันนี้ครับประกอบไปด้วยนะครับลำโพง นะครับเป็นลำโพง component นะครับชุดหน้านะครับชุดหลังเป็นลำโพง coax นะครับแล้วก็มี sub นะครับติดตั้งอยู่ที่หลุมยางอะไหล่นะครับของโยก Caribass นะครับ sub นะครับเป็น เอ็กซ์ คิว นะครับนะครับให้เบสที่หนักแน่นและนุ่มนวลมีความพอดี และนอกจากนั้นนะครับเรายังได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front นะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่ นะครับนี่คือ system นะครับสำหรับรถ Mazda สาม คันนี้ครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับหลังจากที่เราได้ทำการ setup เจ้าตัว processor เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบนะครับการทำงานของตัว SubWoofer นะครับให้เบสที่หนักแน่นแล้วนุ่มนวลโดยเฉพาะนะครับการทำงานของตัว sub นะครับมีความพอดีนะครับเก็บรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบฟังนะครับ การถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นนะครับนะครับเสียงเขาร้องนะโปร่งใสกังวานนะครับนะครับตัว SubWoofer นะครับทำงานได้แม่นยำนะครับกลมกลืนกับเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับการถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีครับนะครับได้หลากหลายนะครับการฟังนะครับได้หลากหลายสไตล์นะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Mazda สามคันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับที่ใช้เจ้าตัว Mazda สามนะครับอยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับงบประมาณไม่สูงมากนะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับแล้วเพื่อนสมาชิกนะครับจะพบกับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเสียงที่แตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิงนะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Mazda สามคันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับข้างหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับจาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับและขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ